จะได้ 3,000 บาทพอดีนะครับทุน100 บาทปั๊บ ป๊อก8ไปดิมึงตรงนี้อย่า9ก็พอโหสวยงามอารามแท้ไปดิมึงตรงนี้จั่วมาดีตรงนี้6แต้ม6ต่อ3มึงจั่วเอ็ดไปเอาไป 1,500 กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่หลอนชักไพ่กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีทุนมาเพียงแค่100 บาทเท่านั้นจะมาปั้นกำไรจากบาร์กันอีกเช่นเคยโดยใช้เทคนิคการอ่านเข้าไพ่1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับที่เข้ามาใหม่รบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หลอนชักไพ่ด้วยนะครับตอนนี้เรามี Open Chat แล้วนะครับเพื่อนๆ Open Chat การแชร์เทคนิคการเดินเงินหรือเทคนิคการมองเขาไพ่ต่างๆใครที่สนใจอยากเข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆเรียนเชิญได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดนะครับสำหรับใครที่เป็นสายสล็อตนะครับอยากเข้าดูเปอร์เซ็นต์เกมดีๆแบบนี้นะครับก็กดเข้ามาที่ลิงก์ปักหมุดเช่นกันเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเจอกลุ่ม Telegram ของ @gchannel นะครับผมโอเคมาตรงนี้วันนี้เพื่อนๆนะครับผมจะ all in ทุกไม้ให้เพื่อนๆดูนะครับพิสูจน์กันไปเลยว่าสูตรนี้มันดีมันเจ๋งหรือมันจะเจ๊งนะครับเมื่อกี้แดงชนะเฮ้ยน้ำเงินชนะด้วย3แต้มนะครับเข้าคอนเซปต์ไพ่แรกของเราชนะด้วย1 2 3 หรือ7แต้มให้แทงฝั่งตรงข้ามดังนั้นน้ำเงินชนะ3แต้มเมื่อกี้นะครับเราจะต้องแทงแดงตานี้ไป all in แม่งไปเลยแล้วกันขอแบบดีๆขอแบบเด็กๆขอแบบกินก่อนขอมึงจั่วกงจั่วกงสวย ไม้แรกเปิดหัวมาเย็ดเคนะครับสวยงามอารามแท้อีกแล้วครับเพื่อนๆโอเคมาต่อไปไม้ที่2ของเรานะครับมาดูว่าสีไหนชนะแต้มเท่าไหร่นะครับก็ แดงนะครับชนะด้วย4แต้มนะครับผมเข้าคอนเซปต์เขาไพ่ที่2นะครับถ้าชนะด้วย4 5 6 8 หรือ9แต้มให้แทงฝั่งเดิมนะครับเมื่อกี้น้ำเงินชนะด้วย4แต้มโอเคยัดแม่งไปที่น้ำเงินอีกทีนะจะออินแม่งทุกไม้นะครับตรงนี้มาเพื่อนๆมาจัดไปมาลุ้นกันแบบเน็กๆนะครับตรงนี้ขอแบบดีๆวันนี้ถ้ากล้องไม่ชัดขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆมันมีปัญหานิดหน่อยนะโอเคมา เปิดมานะฮะหน้า5 5แล้วก็3 3แล้วก็4ปั๊บ2ก็พอขอมึงจั่วกงจั่วกงไปดิตรงนี้สวยงามอารามแท้7-3นะครับเพื่อนๆโอเคบวกอีกแล้วไม้ที่2นะครับเพื่อนๆโอเคมาดูกันนะครับว่าชนะด้วยแต้มเท่าไหร่นะครับแดงชนะด้วย7แต้มนะครับดังนั้นเข้าคอนเซปต์เซตไพ่ที่1ของเรานะครับชนะด้วย1 2 3 หรือ7แต้มให้แทงฝั่งตรงข้ามนะครับดังนั้นแดงชนะด้วย7แต้มเพื่อนๆวันนี้นะครับโอเคไปใส่ที่น้ำเงินกันเลยแล้วกันละเพื่อนๆนะโอเคนะครับอย่าลืมนะครับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม LINE Open Chat นะครับกดเข้ามาที่ลิงก์ปักหมุดแล้วทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับโอเคมาลุ้นกันเพื่อนขอน้ำเงินชนะแบบบล็อกเลยอ่ะแบบไม่ต้องจั่วไป2ไป3นะครับขอแบบดีๆเพื่อนๆมา ปั๊บ ป๊อก8ไปดิมึงตรงนี้อย่า9ก็พอโหสวยงามอารามแท้ไปดิมึงตรงนี้760 บาทเพื่อนๆยึดเคนะครับสวยงามอารามแท้ มาดูนะครับ เข้าคอนเซปต์ไพ่ที่ 2 อีกแล้วนะครับเพื่อนๆชนะด้วย 4 5 6 8 หรือ 9 แต้มให้แทงฝั่งเดิมครับโอเคเปลี่ยน dealer ตรงนี้นะน้องม่วงนะสีเหมือนเผือกเหมือนมันม่วงเหลือเกินนะครับ โอเคนะเดี๋ยวรอน้องเขาตอกบัตรเปลี่ยนคนแจกก่อนนะครับผมนะตรงนี้นะครับอยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเทคนิคการเล่นบาร์มันจะไม่มีความหมายเลยนะครับถ้าเราไม่รู้จักพอนะครับเพื่อนๆเล่นมานะเล่นแล้วก็รู้จักพอนะครับได้แล้วก็พอไม่ใช่จะฝืนดึงดันดึงไปถั่วทีบถั่วแดนนะครับผมนะอย่าหาทำอย่าหาโลภกับบาคาร่านะครับเล่นแล้วมีเป้าหมายถึงเป้าหมายแล้วให้ถอนนะครับโอเค ดนเถอะเนาะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวรอน้องสาวเขาจัดแจงอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมนะเมื่อกี้น้ำเงินชนะด้วย8แต้มนะครับดังนั้นเข้าคอนเซปต์เซตไพ่ที่2ของเรานะครับชนะด้วย4 5 6 8 หรือ9แต้มให้แทงฝั่งเดิมนะครับดังนั้นตานี้เพื่อนๆนะครับเราจะต้องใส่น้ำเงินไปนะครับผมมา <coughs> วันนี้ก็จะไอหน่อยนะครับวันนี้มี อาการนิดหน่อยนะครับไม่รู้เป็นอะไรไม่ได้เป็นหวัดไม่ได้เป็นไข้นะครับแต่คันคอเหลือเกิน <laughs> โอเคมาวันนี้นะครับมาลุ้นน้ำเงินชนะไปแบบสวยๆแบบสิวๆนะครับเพื่อนๆตรงนี้760 บาทออินทุกไม้ไปเดนะจั่วมาดีจั่วมาดีตรงนี้6แต้ม6ต่อ3มึงจั่วเอ็ดไปเอาไป 1,520 บาทนะครับเพื่อนๆโอเคมาตรงนี้นะครับ ถ้าชนะด้วยแต้ม 4 5 6 8 หรือ 9 แต้มให้แทงฝั่งเดิมนะครับเข้าคอนเซปต์เซตไพ่ที่2ของเราอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆตานี้ก็มานะครับมาดูกันนะครับผมนะโอเค ใส่ไปที่น้ำเงินเลยแล้วกันได้ไหมนี่คือผมพอแล้วนะเพื่อนๆนะครับได้ไหมนี่คือผมพอแล้วนะเพื่อนๆนะจะได้ 3,000 บาทพอดีนะครับทุน100 บาทโอเคมาดูกันว่าสูตร all in ทุกไม้ของเราวันนี้จะมีดังคล้อยหรือเปล่าอาจจะเสียไม้สุดท้ายไหมนะครับโอเคมาดูกันตรงนี้ถ้าได้ไหมนี่พอเลยนะเพื่อนๆนะถ้าได้ไหมนี่พอเลยนะเพื่อนๆนะ6แต้ม6ต่อ3จั่วโค้งไปอีกสวย มันบอดว่ะเพื่อนๆตรงนี้พอแล้วพอใจแล้วสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้ากลุ่ม Open Chat ของหลอนชักไพ่นะครับก็กดเข้ามาได้นะครับที่ลิงก์ปักหมุดกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูนะครับเปอร์เซ็นต์ของเกมสล็อตต่างๆนะครับกดเข้ามาที่ลิงก์ปักหมุดกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุน100 บาทบวกมา 3,000 นะครับโอ้โหเย็ดเก้โคตรเยอะนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หลอนชักไพ่ด้วยนะครับเร็วๆนี้เราอาจจะมีกิจกรรมนะครับผมนะกดเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆจากเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
पैसा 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 पैसा।
सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा।